ของวัดมีท้าวเวสใช่ไหมครับ
ใช่ครับ ที่ออกโดยวัดเลยนี่จะมีท้าวเวส
อ๋อนี่เป็นเคสโทรศัพท์
อ่าแม่จะเป็นยันครับสติกเกอร์สติกเกอร์ยันติดโทรศัพท์เป็นเป็นเอ่อเป็นโลหะฟอยล์อ่ะ
อ๋อเป็นสติกเกอร์อ๋อครับผม อืม
ลอกเอา แต่คือติดเขาติดให้เป็นดูเป็นตัวอย่างเฉยๆ
แล้วนี้ของวัดหรือเปล่าครับ
อันนี้จะเป็นพระเก่าพระกุของวัดครับ
อ๋อ
ใช่อันนี้
นี่ราคาเท่าไหร่ครับ
ตัว พระรอดนี่สี่ร้อยเก้าสิบเก้าก็ห้าร้อยแหละ
อ๋อ อ๋อครับผม
ส่วน เอ่อพระปางลีลาสองหน้านี่เก้าร้อย
ก็ขอสวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับ วันนี้มาร่วมเดินทางไปกับผมนะครับ ตอนนี้ผมอยู่ที่ป้ายรถเมล์ที่จังหวัดนนทบุรีนะครับ ไม่ไกลจากท่าน้ำนนท์นะครับ ผมนั่งเรือด่วนเจ้าพระยามาลงท่าน้ำนนท์แล้วก็มาต่อ รถเมล์สายสามสิบสองนะครับเพื่อนๆวันนี้จะพาไปวัดบ่อครับเดินทางไปด้วยกันครับ สนับสนุนการเดินทางไปกับแม่ยุพินจิวเวลรี่เครื่องประดับเงินแท้สินค้างานจิวเวลรี่นำเสนอในรูปแบบ เครื่องประดับที่ฝังพลอยและโลหะที่ได้รับการพุทธาภิเษกจากทางวัด ที่ได้รับการเข้าร่วมพิธีต่างๆพร้อมกันกับพระอาจารย์เกจิดัง สามารถติดต่อสอบถามแอดมินไลน์ ไอ ดี ศูนย์ หก สี่ เก้า ศูนย์ หก ศูนย์ สอง หนึ่ง สอง เครื่องประดับที่ได้รับการพุทธาภิเษกเสริมพุทธคุณแด่ผู้สวมใส่ สินค้าฟรีออเดอร์สิ่งดีๆสำหรับคุณเพื่อตนเองและคนที่คุณรัก คิดถึงน้ำดื่มคิดถึงแบทเทิลไทยน้ำดื่มสะอาดมีคุณภาพได้มาตรฐาน ขึ้นมาแล้วครับเพื่อนๆรถเมล์สายสามสิบสองนะครับ เราจะนั่งไปจนสุดสายนะครับเพื่อนๆก็ถึงวัดเลย วัดก็อยู่ตรงรถเมล์สุดสายนี่แหละครับหาง่ายนะครับไปสะดวกสำหรับวัดบ่อ เดี๋ยวเดินทางไปด้วยกันครับ มาถึงแล้วครับเพื่อนๆวัดบ่อ นี่ครับตำบลปากเกร็ด อำเภอปากเกร็ดจังหวัดนนทบุรีนะครับ วัดบ่อก็สร้างขึ้นเมื่อประมาณปีพศสองพันสามร้อยสิบห้านะครับเพื่อนๆโดยชาวมอญ ชื่อนายสิ นางกง นางทองและก็นางแพรนะครับ ซึ่งมีการจารึกนามไว้ที่ซุ้มประตูวัด ได้รับพระราชทานวิสุงคามสีมาเมื่อประมาณปีพศก็สองพันสามร้อยยี่สิบนะครับ นี่ครับเพื่อนๆเดินเข้ามาเราก็จะเห็น องค์ท้าวเวสสุวรรณนะครับ ซึ่งเป็นท้าวเวสสุวรรณ เป็นงานพุทธศิลป์นะครับ นอกจากท้าวเวสสุวรรณแล้วก็มี พระราหูนะครับ แล้วก็พระพิฆเนศนะครับ นี่ครับพระราหูนะครับ พระพิฆเนศก็อยู่ด้านโน้นนะครับ เทพเจ้าแห่งความสำเร็จนะครับ พระพิฆเนศนี่ครับเป็นท้าวเวสสุวรรณนะครับ เป็นงานพุทธศิลป์นะครับสวยงาม มีทั้งท้าวเวสพุทธศิลป์และก็ แบบ ธรรมดาก็มีครับ แบบโบราณครับ เดี๋ยววันนี้ก็จะพา ชมรอบๆวัดนะครับ เพราะว่าวัดบ่อนี้สวยงาม เดี๋ยวเราจะพาเพื่อนๆชมวัตถุมงคลของวัดบ่อนะครับ ที่จังหวัด นนทบุรีนะครับ นี่เป็นพญา ปุริศาสตร์นะครับ นี้ สี่พันห้าร้อย นะครับ เป็นเนื้อบอลซาตินนะครับ พระยาปุริศาสตร์ แล้วก็จะมีองค์ท้าวเวสสุวรรณนะครับ นี่เป็นเนื้อเงินนี่ห้าพันนะครับ นี้สองพันแปด ราคาก็อยู่ที่เนื้อนะครับ นี้สองพัน นี้สองพันสองนะครับ ของวัดมีท้าวเวสใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
ครับ
ที่ออกโดยวัดเลยนี่จะมีท้าวเวส
อ๋อนี่เป็นเคสโทรศัพท์
อ่าแม่จะเป็นยันครับสติกเกอร์สติกเกอร์ยันติดโทรศัพท์เป็นเป็นเอ่อเป็นโลหะฟอยล์อ่ะ
อ๋อเป็นสติกเกอร์อ๋อครับผม อืม
ลอกเอา ไอ้คือติดเขาติดให้เป็นดูเป็นตัวอย่างเฉย
แล้วนี้ของวัดหรือเปล่าครับ
ๆอันนี้จะเป็นพระเก่าพระกุของวัดครับ
อ๋อ
ใช่อันนี้
นี่ราคาเท่าไหร่ครับ
ตัว พระรอดนี่สี่ร้อยเก้าสิบเก้าก็ห้าร้อยแหละ
อ๋อ อ๋อครับผม
ส่วน เอ่อพระปางลีลาสองหน้านี่เก้าร้อยเก้าสิบเก้าบาท
อ๋อครับเป็นกุเก่าของทางวัดใช่ไหมครับ
ใช่ครับแต่ว่าพระปางเก้าร้อยเก้าสิบเก้านี่น่าจะหมดแล้ว
นี่เหรอ
ก็เลยครับ
ครับ
ถ้าพระรอดจะเป็น สี่ร้อยเก้าสิบเก้าทำบุญพระป่าอะไรเงี้ยครับ
นี่เป็นพระครูที่วัดเหรอครับ
น่าจะเป็นเจ้าวาด
เป็นพระอาจารย์อ๋อ
ล็อกเก็ตใช่ไหมครับ
ใช่
ล็อกเก็ตเป็นเจ้าวาด
อ๋อ
องค์ ที่มรณภาพไปเมื่อปีที่แล้วครับ
อ๋อครับร้อยเก้าสิบเก้านะครับ แล้วอย่างนี้ให้เช่าบูชาเท่าไหร่ครับ
อันนี้เฉพาะองค์จะอยู่ด้านล่างนี่ครับแต่ถ้าพร้อมตู้ก็หนึ่งหนึ่งหมื่นแปดร้อย
อ๋อ อ๋อหนึ่งหมื่นแปดร้อย
นี่หนึ่งหมื่นแปดพัน หนึ่งหมื่นแปดพันโทษครับ
หนึ่งหมื่นแปดพันแล้ว
ใช่
นี่ก็เป็นวัตถุมงคลของวัดบ่อในปัจจุบันนะครับ หลักๆก็เป็น องค์ท้าวเวสสุวรรณนะครับเป็นงานพุทธศิลป์ แล้วก็มีวัตถุมงคล ทั่วไปนะครับ
ใช่ครับ เดี๋ยวสิ้นสิ้นปีก็จะมีวัตถุมงคลออกอยู่ต้องรอติดตาม
อ๋อ
ตอนนี้
สิ้นปีใช่ไหมครับสิ้นปีจะมีอีก
อ่าใช่ครับ
เป็นอะไรครับเป็นท้าวเวสเหรอหรือว่าเป็นเหรียญ
เป็น เป็นเหรียญ
เป็นเหรียญนะครับ
ใช่ครับเดี๋ยวก็จะเปิดให้ผู้ให้เปิดให้จองอยู่ประมาณช่วง
จะมีเหรียญ อ๋อประมาณเดือนไหนครับ
เปิดให้จองช่วงเข้าพรรษาไปแล้ว
เข้าพรรษานะครับ
ใช่ครับ
จะมีวัตถุมงคลออกใหม่ของทางวัดนะครับ
ใช่ใช่
เป็นองค์ท้าวเวสสุวรรณนะครับ เป็นงานพุทธศิลป์นะครับเพื่อนๆนี่ สวยมากนะครับ
แล้วก็เป็นไม้กายสิทธิ์ งั้นพี่ฝากไว้ก่อนนะพี่มากินแต่ผมนะ ให้ของพักมาแล้วได้แล้วด้วย อย่างดีไปอีก
นี่เป็นสติกเกอร์นะครับสติกเกอร์ก็ร้อยยี่สิบแล้วก็มีแปดสิบนะครับ อันนี้ก็สามหมื่นนะครับสามหมื่น
เรามีงานกันวันที่อะไรนะ สิบเอ็ดป่ะ แล้วสิบสามป่ะ
ที่ระลึกกฐิน ยี่สิบ ตุลาคม สองพันห้าร้อยสิบสอง นะครับ ชุดสมปรารถนา ทันใจนะครับ หลวงพ่อใหญ่ นี่เป็นชุดนะครับ หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า นะครับ แล้วก็มีหลวงปู่ทวด สารพัดนึก ห้าหก วัดช้างให้นะครับ อันนี้ สี่ร้อยเก้าสิบเก้า นะครับ ชุดนี้ครับ แล้วก็มีหลวงปู่เอี่ยม สมทบทุนสร้างอุโบสถวัดบ่อ ชุดนี้ เก้าสิบเก้า นะครับ พระสมเด็จนี่ พระสมเด็จนี่ องค์ละเจ็ดร้อยนะครับ ชุดนี้เป็นหลวงพ่อใหญ่นะครับ มีสาม สามเนื้อนะครับ สามร้อยเก้าสิบเก้า นะครับ ส่วนตรงนี้ไม่ได้แจ้งราคานะครับ นี่ก็เป็นเหรียญหลวงพ่อใหญ่นะครับ สามร้อยเก้าสิบเก้า นี้ห้าร้อยเก้าสิบเก้า นะครับ
ที่มันมีผลไม้อยู่ในโต๊ะข้างในอ่ะไอ้ มียูทูบก็มี
มีเหรียญนะครับ นี้สี่ร้อยแล้วก็ เสด็จพ่อรอห้านะครับ
ตอนไอ้นี่ตอนเย็นอยากทำข้าวต้มไอ้นี่จะว่าจะให้ลองทำมันจะพากันทำได้เพราะว่ามันเลี้ยงต้องเลี้ยงพวกไอ้วงดนตรีพวกอะไรถ้าหากเราทำข้าวต้มเราซื้อมาทำต้มหม้อใหญ่ต้มน้ำซุป
พันห้านะครับเพื่อนๆ นี่ครับเหรียญนี้พันห้านะเพื่อนๆ
แต่ถ้าถ้าจะเรียกเยติก็ไม่แต่พูดถึงว่าข้าวต้มมันต้มยังไงก็นี่อร่อยอยู่เหมือนต้มน้ำซุปอะไรเฉยๆนี่แต่ให้มัน
อันนี้ห้าร้อยนะครับ
หุงข้าวให้มันแฉะๆหน่อยหรือว่าถ้าไม่นั้นก็คงจะให้เขาหาข้าวกล่อง
ห้าร้อยแล้วก็มีสามร้อย แต่เป็นของวัดเตยนะครับ มีหลวงพ่ออ่อน แปดร้อย พระสมเด็จก็มีตั้งแต่สามร้อยแล้วก็หนึ่งร้อยนะครับ
ไม่สวยเลยมันดูปวดปวดปูด
นี้สามร้อยนะครับเพื่อนๆ นี้ราคาเหรียญละสองร้อยหนึ่งร้อยอย่างนี้ครับ นี่ก็เป็นวัตถุมงคลของวัดบ่อนะครับ หลักๆก็จะเป็นท้าวเวสสุวรรณนะครับเพื่อนๆ ท้าวเวสสุวรรณเป็น พุทธศิลป์นะครับ แล้วก็จะมีเหรียญ ต่างๆหลายแบบนะครับ มีทั้งเหรียญของในวัดแล้วก็ ไม่ใช่ของวัดก็มีนะครับ แล้วผ้ายันราคาเท่าไหร่หรอครับ
ผ้ายันเหรอครับน่าจะเอ่อ ผ้ายัน แป๊บนะครับแป๊บนะ อาจารย์มานิดผ้ายันที่ราคาเท่าไหร่ ผ้ายันราคาเท่าไหร่ ฮะ ผ้ายันราคาเท่าไหร่ ผ้ายันราคาเท่าไหร่ ร้อยหกแปดครับ
อ๋อร้อยหกสิบแปดนะครับ
ทั้งตัวใหญ่ตัวเล็กอ่ะ
อุ้ย
ร้อยหกสิบแปด
ตัวใหญ่ครับ ตัวเล็กไม่ใช่ของเรามั้งใช่ปะอ๋อ
ตัวใหญ่เท่าไหร่ครับ
ตัวนี้ อ่า เท่าไหร่นะสอง สองร้อยเก้าเก้าอันนี้ร้อยเก้าเก้า
อ๋อร้อยเก้าเก้า
ใช่
แล้วเล็กเหรอครับ
ถ้าปกติจะขายร้อยร้อยหกอ่าสองร้อยสองร้อยห้าสิบเก้า อันเล็กมันจะมีแผ่นเดียวมั้งอันนี้แค่ เก้าสิบอ่าร้อยยี่ร้อยยี่สิบเก้า
ครับผม
ครับ ถ้าปกติจะอยู่ที่สองร้อยห้าสิบเก้าบาท
นี่อันนี้เป็นหลวงพ่ออะไรครับ
ไม่แน่ใจหลวงปู่โต
ที่ประจำวัดเหรอครับ
ไม่ใช่ครับ
อ๋อหลวงปู่โต
น่าจะเป็นพระงานตามงานครับ
อ๋อหลวงพ่อโต
พระตามงานใช่เขาแบบพระเจ้าอาวาสได้มาอะไรอย่างเงี้ยครับ
อ๋อ แต่หลักๆท่าของวัดเราก็จะเป็นท้าวเวสใช่ไหมครับ
โอ้ของนี่เป็นหลวงปู่โต
ถ้าหลักๆก็เป็นท้าวเวส
ใช่ครับของเราจะเป็นท้าวเวสครับ
ครับ
ของทางวัดจะมีท้าวเวสอย่างเดียว
อันนี้อันนี้จะทั่วไปเหรอครับ
อันนี้เป็นพระตามงานใช่ครับเป็นพระทั่วไป
อ๋อตามงาน
ครับพระวัดมีงานมุทิตางานอะไรเงี้ยครับ
อ๋อครับผม
ใช่จะเป็นพระตามงานมากกว่า แต่ถ้า
หลังจากพาเพื่อนๆชมวัตถุมงคลแล้วนะครับก็จะพาเข้าไปในโบสถ์นะครับ ตอนนี้ทางวัดก็เปิดให้ ปิดทองลูกนิมิตนะครับ เพื่อนๆมีโอกาสมีเวลาก็มา ร่วมปิดทอง ลูกนิมิต นี่ครับสวยงามมากนะครับด้านใน กำลังบูรณะ ซ่อมแซม หลายอย่างอยู่ครับ ถือว่ายังไม่แล้วเสร็จแต่ก็สวย รอบๆด้านโน้นก็จะเป็น รูปหล่อรูปเหมือนเกจิ หลายๆวัดนะครับ นี่ก็ใครชอบ สายพญานาคนะครับนี่ ก็มีถ้ำพญานาคนะครับ สายยานพญานาคไม่ควรพลาดนะครับสำหรับ วัดนี้มีถ้ำจำลองและก็พญานาคเก้าเศียรด้วยนะเพื่อนๆนี่ ส่วนใครจะมาเช่าวัตถุมงคล ก็อยู่ด้านนี้นะครับ ที่ผมไปถ่ายให้เพื่อนๆดูนั่นแหละครับอยู่ ตรงด้านนี้นะครับ นี่นี่นี่อยู่ตรงด้านนี้ สำหรับวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณเพื่อนๆนะครับที่เข้ามาติดตามมารับชมก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ ผมด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับนี่นี่ครับเพื่อนๆวัตถุมงคลอยู่ตรงนี้นะถ้าใครมา วันนี้สวัสดี